สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะทำ ดวงประจำสัปดาห์นะคะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะระหว่างวันที่ 11 นะคะถึง 17 กรกฎาคม 2565 นะคะเราจะมาดูกันว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรนะคะเรามาเริ่มจากการงานก่อนดีกว่านะคะการงานของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะคะคุณจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีด้วยหัวหน้างานจะรักและเอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นหัวหน้าผู้ชายเนี่ยเขาจะป้อนงานสนับสนุนคุณนะคะเปย์คุณเต็มที่เลยเหมือนคุณอยากจะทำอะไรนะคะเขาก็ให้สิทธิ์คุณเต็มที่หรือว่าคุณเสนองานอะไรก็มีโอกาสที่จะได้นะคะหรือว่าผ่านแบบว่าการอนุมัตินะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยเราบอกไว้ก่อนว่า คือคุณต้องอดออมบ้างนะคะเพราะว่าคุณอาจจะใช้เงินตามใจตัวเองเยอะนะคะให้เก็บออมบ้างเก็บเงินไว้เพื่อวันข้างหน้าบ้างนะคะเก็บเล็กผสมน้อยเพราะคุณใช้เงินเยอะนะคะหรือในอนาคตนะคะเดี๋ยวมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยอาจจะปวดหัวได้นะคะต้องวางแผนการเงินให้ดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของสุขภาพเขาบอกว่าคุณต้องบำรุงตัวเองเยอะๆนะด้วยการที่คุณทำงานเยอะนะคะทำงานเก่งลุยงานเยอะหรืออาจจะต้องทำงานที่ใช้ความคิดค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะบำรุงสุขภาพด้วยวิตามินตัววิตามินต่างๆนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้สุขภาพนะคะคุณแข็งแรงเป็นการฟื้นฟูนะแต่อะไรหนักๆเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นนะคะ มาเรื่องความรักกันบ้างนะคะความรักของคนโสดเนี่ย เรามองว่าช่วงนี้ค่ะคุณยังแบบว่าเห่อหลานนะคะหรือว่าเห็นคนอื่นเนี่ยมีครอบครัวหรืออาจจะกำลังมีหลานนะคะหรือพี่หรือคนในครอบครัวของคุณนะคะน่าจะมีแบบสมาชิกใหม่นะคุณก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะคุณยังมีกำแพงในเรื่องของความรักพอสมควรนะคะยังไม่ค่อยได้เปิดใจให้ใครง่ายๆหรือความสัมพันธ์ถ้าสมมติว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันก็ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับเราจะไปโฟกัสสิ่งอื่นไปมอบความรักให้แบบเด็กนะคะอาจจะเป็นลูกแมวนะคะหรือแบบ สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักก็ได้นะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ค่อยหวานนะคะไม่เน้นคำพูดนะคะเน้นการกระทำซะเป็นส่วนใหญ่มันก็เลยบางครั้งอะค่ะพอการที่เราไม่ได้พูดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันอาจจะผิดใจกันบ่อยนะคะแต่เชื่อเถอะเขามีความรักให้คุณคุณเหมือนแก้วตาดวงใจของเขาแหละเขาจะดูแลทนุถนอมคุณแต่ไม่เน้นคำพูดเท่านั้นเองจะเน้นเป็นการกระทำคุณจะได้รับ สิ่งดีๆหรือการกระทำดีๆอะค่ะที่เขาแสดงออกมาหรือบางคนนะคะแต่งงานกันมาสักระยะแล้วนะคะคุณอาจจะกำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่กำลังจะมีข่าวดีกำลังจะมีสมาชิกใหม่ด้วยบางคนเนี่ย ถ้าวางแผนการแบบอยากมีบุตรนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เร็วๆนี้นะคะมันเป็นข่าวดีที่น่ารักน่ารักจริงๆอะนะคะ เลขนำโชคของคุณนะคะคือเลข21หรือเลข21นะคะแล้วก็คุณเองเนี่ยทริคเสริมดวงของคุณนะคะช่วงนี้คุณเป็นคนดวงดีนะทำบุญทำทานเยอะๆค่ะแล้วก็คุณอธิษฐานอะไรช่วงนี้มักจะได้เป็น สิ่งที่คุณอธิษฐานอาจจะสมหวังนะคุณมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจนะคะทำบุญกับสัตว์เลี้ยงทำบุญกับเด็กยากไร้นะคะเพื่อเป็นการเสริมให้ดวงคุณดีขึ้นนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์นะคะบ๊ายบายค่ะ